สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องสงครามโลกครั้งที่ สอง กันต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็กด subscribe ช่อง SpokeDark พร้อมกับกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนเริ่มต้นนะครับ เรามาทำโพลกันหน่อยดีกว่านะครับ คุณผู้ชมคิดว่าสงครามโลกครั้งที่ สอง จบได้เพราะอะไรครับ A อเมริกาเข้าร่วม B ฮิตเลอร์พลาดเองครับ สงครามโลกครั้งที่ สอง จบลงได้อย่างไรนะครับ อาจจะเป็นคำถามที่ตอบสั้นๆ ได้ยากนะครับ เพราะมีหลายๆ ปัจจัยประกอบกันครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ อย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยใหญ่พอสมควรนะครับ ก็คือปัญหาทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ ยิ่งประเทศอยู่ในภาวะสงครามนานเท่าไหร่นะครับ เศรษฐกิจก็ยิ่งพังพินาศมากขึ้นเท่านั้นครับ ประชาชนอดอยากไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศในฝ่ายอักษะครับและบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าสงครามที่ยืดเยื้อสามารถทำให้ระบบการปกครองล้มได้เลยทีเดียวครับ ดูตัวอย่างจากจักรวรรดิรัสเซีย จักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะครับและจักรวรรดิออตโตมันครับเรียกว่าผู้ปกครองก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นนะครับในการทำสงครามครับฝ่ายบุกก็อยากจะชนะด้วยความเร็วด้วยกันทั้งนั้นครับในช่วงที่สงครามในแนวรบตะวันตกไม่คืบหน้านะครับเยอรมันไม่สามารถข้ามช่องแคบอังกฤษไปได้สักทีครับเมื่อทรัพยากรใกล้จะหมดและไม่ต้องการให้การรบเนี่ยยืดเยื้อเสียเวลาครับฮิตเลอร์ก็ตัดสินใจเปลี่ยนแนวรบไปที่ด้านตะวันออกครับโดยฉีกสัญญาที่ทำไว้กับโซเวียตครับและบุกเข้าสหภาพโซเวียตแบบสายฟ้าแลบครับที่เรียกว่าปฏิบัติการบาบารอสซาครับตั้งใจว่าจะบุกรวดเดียวให้โซเวียตแพ้ไปเลยนะครับแบบที่เคยทำได้กับฝรั่งเศสครับโดยส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับที่คาดกันว่ามีผลต่อการตัดสินใจบุกโซเวียตก็คือทรัพยากรที่โซเวียตมีนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยแหละครับแนวรบที่ทหารนาซีบุกเข้ารัสเซียเนี่ยนะครับเรียกว่าเกือบจะชนะบุกไปเกือบจะถึงมอสโกแล้วครับมองเห็นพระราชวังเครมลินอยู่ลิบๆแล้วนะครับแต่ชนะไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหยุดครับเพราะฤดูหนาวสุดโหดของรัสเซียนั่นเองครับกองทัพนาซีสู้กับอากาศหนาวไม่ได้นะครับก็ต้องถอยกลับไปในที่สุดครับฤดูหนาวแบบรัสเซียนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นไพ่ปราบเซียนเลยนะครับทำเอานักรบที่เก่งกาจหน้าฟั่มไปเยอะแล้วครับตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับก็คือกองทัพของจักรพรรดินโปเลียนครับที่เคยบุกแล้วพ่ายแพ้ไปแบบหมดรูปเลยครับนโปเลียนนะครับเสียทหารไปถึง ห้าแสน คนจากทั้งกองทัพเนี่ยมีอยู่ หกแสน กว่าคนครับและสุดท้ายจากสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้จักรพรรดินโปเลียนถูกกำจัดไปในที่สุดครับเรียกว่ามีตัวอย่างให้เห็นชัดๆมาแล้วนะครับ สรุปว่าสุดท้ายฮิตเลอร์นะครับก็ต้องสู้ศึกสองด้านจนได้ครับก็คือแนวรบตะวันตกและตะวันออกนะครับแนวรบฝั่งตะวันออกครับเป็นการรบที่นองเลือดและยืดเยื้อเสียหายมากที่สุดในสงครามโลกนะครับเสียหายทั้งสองฝ่ายทั้งนาซีและโซเวียตครับแถมยังทำให้นาซีนะครับอ่อนแอลงเป็นอย่างมากครับเพราะเยอรมันนะครับใช้กำลังที่มีไปทั้งหมดเกือบสองในสามนะครับแต่ก็ยังไม่ชนะครับ กองทัพเยอรมันนะครับมีตัวเลขสูญเสียไปถึง สาม ล้านคนครับ ส่วนโซเวียตนะครับมากถึง แปด ล้านคนครับ ถ้ารวมพลเรือนด้วยแล้วนะครับ เชื่อกันว่าตัวเลขเนี่ยอาจสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียวครับ เราอาจพูดได้ว่าสหภาพโซเวียตนะครับเป็นประเทศที่รบกับเยอรมัน และสูญเสียกำลังทั้งทหารและพลเรือนมากที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ สอง นี้ครับ น่าแปลกมากนะครับที่โซเวียตในช่วงนั้นไม่ได้เป็นฝ่ายอักษะนะครับทั้งทั้งที่เซ็นสัญญากันไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับหลายฝ่ายก็บอกว่าเป็นเพราะไอเดียที่ฮิตเลอร์บอกว่าโลกนี้เนี่ยต้องเป็นของชนเผ่าอารยันเท่านั้นครับนะฮะที่เป็นปัญหาครับเพราะนาซีมองว่าชาวสลาฟนะครับที่เป็นคนส่วนใหญ่ของโซเวียตก็ไม่ต่างอะไรกับชาวยิวครับ ฮิตเลอร์ไม่ได้ต้องการล้างเผ่าพันธุ์เฉพาะคนยิวนะครับชนเผ่าอื่นๆที่ไม่ได้เป็นอารยันก็อยู่ใน list เช่นเดียวกันครับกลุ่มคนที่เราอาจจะรู้จักในนามของยิปซีหรือชื่อจริงๆของเขาเนี่ยก็คือโรมานีหรือรอมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นชนเผ่าเร่ร่อนในยุโรปก็ถูกนาซีเยอรมันเนี่ยจับเข้าค่ายแล้วก็สังหารไปกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาเข้าจริงๆนะครับถ้าฮิตเลอร์ทำสำเร็จนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้นั่งดูอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ คิดแล้วก็ขนลุกนะครับเนี่ย กลับมาที่ปัจจัยแห่งการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาได้ประกาศเข้าร่วมสงครามจนได้ครับในช่วงเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากที่ญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์อย่างที่ไม่มีใครคาดฝันครับด้วยเหตุผลก็คือญี่ปุ่นเชื่อว่าญี่ปุ่นคิดว่ายังไงเนี่ยก็เลี่ยงสงครามในมหาสมุทรแปซิฟิกกับอเมริกาไม่ได้ครับก็เลยชิงโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ก่อนครับเพื่อตัดกำลังจะทำให้ชนะสงครามได้แต่ผลเนี่ยก็คือพออเมริกาประกาศสงครามกับญี่ปุ่นเยอรมันก็ประกาศสงครามกับอเมริกาด้วยนะครับอเมริกาก็เลยส่งกำลังไปรบในยุโรปเช่นกันครับเป็นการพลิกความได้เปรียบของแนวรบทางตะวันตกของฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีบทบาทสูงมากอยู่แล้วครับก็คือส่งอาวุธแล้วก็เสบียงให้อังกฤษอย่างต่อเนื่องนะครับผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกครับเยอรมันเองเนี่ยก็พยายามใช้เรือดำน้ำตัดกำลังนะครับแต่ก็ล้มเหลวครับเพราะสุดท้ายมีการถอดรหัสลับที่ฝ่ายอักษะใช้สื่อสารกันที่เรียกว่า Enigma ได้ครับซึ่งทำให้เรือดำน้ำเนี่ยไม่อันตรายอีกต่อไปครับต้องขอบคุณนายอลันทัวริงนะครับนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษที่ถอดรหัสได้สำเร็จทำให้ลดความเสียหายของชีวิตคนได้มากมายครับ คราวนี้มาที่ปัญหาของอิตาลีบ้างดีกว่านะครับนั่นก็คือประชาชนเริ่มจะเหม็นเบื่อนะครับไม่เอาเผด็จการมุสโสลินีแล้วนะครับไม่ใช่แค่ประชาชนเท่านั้นนะครับที่เลิกสนับสนุนแต่พวกเดียวกันเองก็เริ่มจะไม่เอาด้วยเหมือนกันครับความนิยมของเบนิโตมุสโสลินีเนี่ยนะครับตกต่ำสุดๆเลยนะครับถามว่าเพราะอะไรก็เพราะเศรษฐกิจไม่ดีครับทรัพยากรก็หมดไปกับสงครามนะครับความนิยมในตัวมุสโสลินีเนี่ยในพรรคฟาสซิสต์เนี่ยก็แย่ลงด้วยนะครับเพราะในช่วงกลางของสงครามปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะครับฝ่ายสัมพันธมิตรชนะในแอฟริกาเหนือ อิตาลีเนี่ยแพ้ทั้งในอียิปต์แล้วก็ตุนิเซียนะครับถูกรุกมาถึงบ้านที่เกาะซิซิลีนะครับสุดท้ายมุสโสลินีก็ถูกทำรัฐประหารโดยลูกน้องตัวเองครับตัวเขาเนี่ยนะครับหนีขึ้นไปทางเหนือของอิตาลีครับและจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของนาซีครับซึ่งมีอายุสั้นๆเพียงแค่ สองถึงสาม ปีครับก่อนที่สงครามจะจบเรียกว่ารัฐซาโลครับ เมื่อสงครามในยุโรปจบลงในช่วงเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับมุสโสลินีนะครับก็ถูกฝ่ายปลดแอกอิตาลีจับได้ขณะที่กำลังหนีที่ชายแดนสวิตเซอร์แลนด์และถูกสังหารครับ ส่วนญี่ปุ่นครับก็เช่นเดียวกันครับญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพยากรมากพอที่จะทำสงครามอีกต่อไปนะครับผู้คนอดอยากส่วนการทำสงครามในแปซิฟิกเนี่ยก็ไม่ได้เปรียบอย่างที่คาดคิดเอาไว้นะครับเพราะญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ทุ่มทุนไปกับการสร้างเรือรบที่ต้องใช้ทรัพยากรสูงมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ด้วยนะครับจนสุดท้ายแล้วกองทัพอเมริกาก็เข้ายึดโอกินาวาได้ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับส่วนฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาประกาศสงครามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับประธานาธิบดีรูสเวลต์แห่งสหรัฐอเมริกาและนายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลแห่งอังกฤษนะครับก็ได้จับมือปิดดีลกับสหรัฐจีนนะครับโดยนายพลเจียงไคเชกและสหภาพโซเวียตนะครับโดยโจเซฟสตาลินนะครับโดยมีผลประโยชน์หลังสงครามเป็นที่ตั้งนะครับซึ่งก็คือตกลงกับจีนว่าจะคืนดินแดนของจีนที่ญี่ปุ่นยึดไปหลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้นะครับส่วนสหภาพโซเวียตเนี่ยก็จะได้เข้าไปมีอิทธิพลในหลายๆประเทศอย่างเช่นยูโกสลาเวียครับและแผนการแบ่งเยอรมันเป็นสองฝั่งด้วยนะครับซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นก็ได้นะครับคือเริ่มตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองยังไม่ทันจบครับ การรวมตัวกันของ สี่ ประเทศนี้นะครับยังเป็นจุดเริ่มต้นขององค์กรที่มีชื่อว่าสหประชาชาติครับหลังจากนั้นก็มีอีก ยี่สิบหก ประเทศนะครับเข้าร่วมเป็นพันธมิตรครับสุดท้ายนะครับสหรัฐอเมริกาก็ยกพลขึ้นบกที่ยุโรปครับเพื่อปลดปล่อยฝรั่งเศสนะครับในวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเรียกกันว่า ดีเดย์ นั่นเองครับกองทัพอเมริกันนะครับปลดปล่อยฝรั่งเศสได้ในเวลา สอง เดือนครับในขณะที่เยอรมันกำลังรบกับโซเวียตที่อีกฟากฝั่งหนึ่งของยุโรปครับจุดจบของสงครามโลกครั้งที่สองก็มาถึงนะครับเมื่อสหภาพโซเวียตบุกตีกรุงเบอร์ลินแตกในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับฮิตเลอร์ยอมแพ้ด้วยการจบชีวิตตัวเองและต่อมานะครับในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันครับสหภาพโซเวียตก็บุกญี่ปุ่นโดยเข้ายึดดินแดนแมนจูกัวตามที่ตกลงกันไว้กับฝ่ายสัมพันธมิตรครับถึงช่วงท้ายของสงครามนะครับใครๆก็คิดว่าสงครามกำลังจะจบแล้วนะครับยุโรปถูกปลดปล่อยและนาซีเนี่ยก็พ่ายแพ้นะครับแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายขึ้นจนได้ครับนั่นก็คือ สหรัฐอเมริกาครับเลือกจะใช้ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากินะครับเป็นการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามจริงเพียงสองครั้งบนโลกครับผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับเป็นพลเรือนรวมกันเกือบ สองแสน ชีวิตนะครับนี่ยังไม่นับผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสีที่ส่งผลกับคนอีกนับไม่ถ้วนนะครับให้เจอกับโรคร้ายอีกอย่างน้อยหนึ่งช่วงอายุคนนะครับผู้รับผลกระทบอาจมีตัวเลขสูงถึง สี่แสน คนเลยทีเดียวนะครับ ทุกวันนี้นะครับเหตุผลที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเลือกใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อจะบีบให้ญี่ปุ่นยอมแพ้สงครามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถามกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแค่ไหนครับเพราะสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเสียกองทัพเรือไปแล้วอเมริกาเนี่ยก็บุกมาถึงโอกินาวานะครับทางทิศเหนือก็มีโซเวียตแต่อเมริกาก็อ้างว่าถ้าเกิดไม่ทิ้งระเบิดเนี่ยสงครามเนี่ยจะยืดเยื้อครับและจะมีคนบาดเจ็บล้มตายมากกว่านี้ครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฟังแล้วไม่ขึ้นเอามากๆเลยนะครับเพราะอย่างที่พูดไปครับก็คือสงครามแทบจะจบแล้วจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอที่จะใช้อาวุธที่ทำร้ายพลเรือนอย่างมหาศาลขนาดนี้ครับเอาจริงๆนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นการทำอาชญากรรมสงครามครั้งใหญ่ที่ไม่ได้ถูกเรียกว่าอาชญากรรมสงครามเพราะคนที่ก่อคือหัวหน้าของฝ่ายชนะครับในปัจจุบันนะครับมีหลายทฤษฎีอธิบายนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงที่สหรัฐอเมริกาต้องการให้ญี่ปุ่นยอมแพ้สงครามเร็วๆเนี่ยนะครับแล้วก็รีบเซ็นสัญญาสงบศึกกับตนก็เพราะว่าอเมริกาเนี่ยไม่ต้องการให้สหภาพโซเวียตมีอิทธิพลในญี่ปุ่นในอนาคตครับสหรัฐต้องการเข้ามาคานอำนาจกับสหภาพโซเวียตในภูมิภาคนี้นั่นเองครับพูดพูดไปนะครับก็เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นเหยื่อรายแรกของสงครามเย็นก็ว่าได้นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับจบลงในวันที่สองกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับเมื่อญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองมาเป็นประชาธิปไตยนะครับโดยมีสหรัฐอเมริกาช่วยร่างรัฐธรรมนูญให้ถูกปลดอาวุธไม่ให้มีกองทัพอีกต่อไปครับมีเพียงแค่กองกำลังป้องกันตัวเองส่วนเยอรมันนะครับก็แยกเป็นสองฝั่งครับก็คือเยอรมันตะวันตกและเยอรมันตะวันออกนะครับกลายมาเป็นแนวรบใหม่ของสงครามเย็นที่ยืดเยื้อต่อมาอีกหลายสิบปีครับ มาถึงตอนท้ายแล้วนะครับขอถามคุณผู้ชมบ้างดีกว่านะครับว่าคุณผู้ชมคิดว่าองค์การสหประชาชาติทำหน้าที่ได้ดีกว่าสันนิบาตชาติหรือไม่ครับ A ไม่เพราะว่าเกิดสงครามเย็นอยู่ดี B ดีกว่าเพราะโลกเนี่ยยังสงบสุข ถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆจาก SpokeDark นะครับก็ช่วยกันกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับกดเลยครับ กดเลยกดเลยกดเลย กดเลย